Vivo V23 เอาใจสายเซลฟี่ที่ให้กล้องหน้ามาถึง 2 ตัว และทั้ง 2 ตัวยังเป็น Eye Auto Focus อีกด้วย ซึ่งตัวเครื่องของเขาครับสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้อีก และสเปคในการใช้งานฮะเหมาะกับการใช้งานทั่วไป และยังสามารถที่จะเล่นเกมได้อีกด้วย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่J9 Channel ครับวันนี้ครับทุกคนผมก็อยู่กับมือถือรุ่นล่าสุดจากทาง vivo นั่นเองครับซึ่งนี่เลยฮะ Vivo V23 นั่นเอง
We got heroes blood in our veins. We got a fire, it's not gonna fade. We were born for this.
มือถือรุ่นนี้ครับเป็นมือถือที่ให้กล้องหน้ามาถึง2ตัวครับซึ่งเราเนี่ยก็ไม่ได้เห็นมาสักพักแล้วนะฮะซึ่งข้อดีของเขาฮะเวลาเราถ่ายเซลฟี่อะไรต่างๆเนี่ยเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยชอบแน่นอนนะฮะแล้วก็ในส่วนของการออกแบบดีไซน์ครับคราวนี้เนี่ยเขาออกแบบดีไซน์ออกมาได้โดดเด่นโฉบเฉี่ยวมากฮะแล้วก็ในส่วนของไฮไลท์สีไฮไลท์ของเขาเนี่ยยังสามารถเปลี่ยนสีได้อีกฮะแล้วก็ในส่วนของสเปคนะฮะสามารถจะเล่นเกมได้ด้วยนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมว่าเรามาดูในส่วนของสเปคและการใช้งานกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นครับทุกคนเรามาดูกันก่อนว่าเขาให้อะไรกับเรามาในกล่องบ้างครับนี่ครับจะเป็นเคสใสนั่นเองครับทุกคนแล้วก็จะเขียนว่า vivo ไว้ตรงนี้ฮะปึ๊บ เห็นไหมเอ่ย นี่ฮะก็จะเขียน vivo ไว้อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นในส่วนของคู่มือการใช้งานครับแล้วก็นี่จะเป็น เข็มจิ้มซิมครับโอ้โหออกแบบมาได้เหมือนกับปิกกีตาร์มากเลยครับนี่ปลายจะแหลมแบบนี้ฮะ แล้วก็นี่ฮะ เป็นหางหนูครับทุกคนไว้เราต่อกับหูฟังที่เป็นสาย 3.5 มิลนั่นเองครับที่เป็นพอร์ต 3.5 เนาะโอเคแล้วก็จะเป็นหูฟังครับที่เป็นพอร์ต 3.5 มาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว 44 วัตต์ครับทุกคน แล้วก็นี่ฮะจะเป็นสายชาร์จเนาะ Type C to Type A นั่นเองครับปึ๊บปึ๊บ คร่าวๆนะที่ก็มาในกล่องก็จะประมาณนี้เลยครับและที่ขาดไม่ได้เลยฮะนั่นก็คือพระเอกของเรานั่นเองครับนี่เลยฮะทุกคน Vivo V23 นั่นเองเรามาดูในส่วนของการดีไซน์กันก่อนครับการดีไซน์คราวนี้เนี่ยดีไซน์ออกมาได้เรียบและก็มีความเหลี่ยมมนๆหน่อยๆฮะด้านข้างก็จะเรียบเสมอไปอย่างนี้เลยฮะแล้วก็จะมี layer ยกขึ้นมานิดนึงนะฮะในส่วนของขอบกล้องนั่นเองครับวัสดุของฝาหลังเนี่ยจะเป็นพลาสติกครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นสแตนเลสสตีลนั่นเองครับแล้วก็สีนี่เขาจะทำแยกกันไปเลยนะฮะด้านขอบเนี่ยจะมีความเข้มกว่านิดนึงของสีแล้วก็มีความสะท้อนแสงอะไรต่างๆนิดนึงออกมานะฮะโอเคครับเรามาดูการดีไซน์ด้านข้างกันต่อครับสำหรับด้านข้างเนี่ยก็จะมีในส่วนของปุ่ม power อยู่ด้านล่างนะแล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดเสียงลดเสียงนะทุกคน ด้านบนครับก็จะมีเป็นนี่ฮะ ไมโครโฟนมาให้1ตัวครับ แล้วก็จะเรียบๆไม่มีอะไรครับ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเรียบๆเลยฮะไม่มีอะไรเช่นเดียวกันครับ ปึ๊บแล้วก็มาดูที่ตูดกันต่อนะฮะด้านล่างครับก็จะมีในส่วนของ ช่องใส่ถาดซิมนั่นเองครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไมโครโฟนมาให้ 1 ตัวครับ แล้วก็เป็นพอร์ต Type C นั่นเองครับ แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะมีเป็น ลำโพงมาให้ 1 ตัวครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของการดีไซน์ฮะถือว่าการจับนะฮะถือว่าจับสะดวกดีครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเวลาจับเนี่ยมันมีความหรูหราหมาหกอยู่ในนี้เลยทุกคน <laughs> แล้วก็สีที่เขาให้มาครับ สีนะฮะอีกสีหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีดำครับ จะมีชื่อเรียกว่า Stardust Black นั่นเองครับ จะเป็นสีดำแล้วก็มันมีเหมือนกับว่า เวลาเราขยับไปฮะมันจะสะท้อนแสงเป็นออกสีสะท้อนแสงเหมือนแสงของดวงดาวอะไรประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็สีที่ผมถืออยู่ตรงนี้ครับเป็นสีไฮไลท์ของเขาเลยครับ นั่นก็คือสีทองนั่นเองเนาะจะมีชื่อเรียกว่า Sunshine Gold นั่นเองครับ ซึ่งเป็นสีทองที่ไม่ใช่เป็นแค่สีทองนะทุกคน สีทองนี้ฮะสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ครับ เมื่อโดนแสงแดดครับเปลี่ยนยังไงนะฮะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปทดสอบกันดูฮะ ทุกคนนี่ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเป็นสีทองอร่ามเลยใช่ไหมฮะทองแบบทองจ๋าสวยมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปโดนแดดให้กับทุกคนได้ดูกันนะฮะดูกันครับว่าสีจะเปลี่ยนเป็นยังไงฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอามือเนี่ยบังไว้ตรงนี้นิดนึงฮะ ปึ๊บจับไว้อย่างนี้ฮะทุกคน จับไว้ ปึ๊บสักครู่หนึ่งทุกคนแล้วหลังจากนั้นครับผมจะพามาที่ร่มอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆลองดูนะ ที่ผมจับอยู่ฮะมันจะยังเป็นสีทองอยู่ครับแต่ตรงที่โดนแดดฮะจะกลายเป็นสีเขียวอย่างนี้เลย ผมจะเอาไปให้โดนแดดทั้งหมดเลยนะทุกคนลองดูนะถ้าเราปล่อยให้โดนแดดทั้งหมดอย่างนี้ปุ๊บแป๊บเดียวฮะกลับมาด้านในฮะเห็นยังครับทุกคนสีตรงที่เป็นสีทองอร่ามเมื่อกี้หายไปแล้วนะฮะ นี่ผมเล่นนี้อยู่สักพักหนึ่งแล้วทุกคนนี่ให้โดนแดดไปปึ๊บ เฮ้ยทุกคนดูสีมันดี กลับมาดูตรงนี้ฮะนี่ โอ้โห ยังเป็นสีน้ำเงินสีออกฟ้าฟ้าน้ำทะเลฮะ ก็จากที่ผมเอาไปทดสอบดูครับทุกคนคือเป็นอะไรที่ผมว้าวมากฮะและผมก็เล่นเอาออกไปโดนแดดเอากลับมาออกไปโดนแดดเอากลับมาทุกคน <laughs> นั่นแหละก็เป็นอะไรที่แบบว้าวเนาะเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะว้าวกับการทำสีของเขามาในคราวนี้ครับเราพลิกมาดูในหน้าจอแสดงผลกันต่อดีกว่าครับในการแสดงผลของหน้าจอครับจะใช้เป็นหน้าจอ AMOLED ความละเอียด Full HD Plus ครับขนาด 6.44 นิ้ว อัตรา refresh rate จะอยู่ที่ 90 Hz ครับแล้วก็หน้าจอฮะรองรับการแสดงคอนเทนต์ HDR10+ ด้วยครับตัวนี้ฮะรองรับการสแกนลายนิ้วมือใต้จอครับ แล้วก็พูดง่ายๆว่าตรงนี้ฮะก็จะมีเป็นในส่วนของขอบตรงนี้ฮะไว้เป็นกล้องหน้านั่นเองครับทุกคนก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องกล้องฮะตัวนี้นี่กล้องเป็นไฮไลท์นะฮะเก็บไปพูดไว้ทีหลังดีกว่านะทุกคนเรามาดูกันในส่วนของสเปคกันก่อนครับตัวนี้ครับสเปคเนี่ยจะใช้เป็นชิป MediaTek Dimensity 920 นะฮะ 5G ซึ่งหน่วยความจำครับสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 12 กิกครับและสามารถที่จะเพิ่ม แรมได้นะฮะถึง 4 เลยทีเดียวครับหรือว่าใช้เป็น Extended RAM นั่นเองจากแรมที่เรามีอยู่ 12 ครับก็จะกลายเป็น 16 เลยทีเดียวครับแล้วก็ในส่วนของ ROM ครับหรือว่าหน่วยความจำนะฮะเยอะสุดจะอยู่ที่ 256 กิกครับทุกคนแบตเตอรี่ที่ให้มาครับรุ่นนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาที่ 4,200 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จไวเนี่ย 44 วัตต์ครับเป็น flash charge นั่นเองเนาะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 12 ครับ Funtouch OS 12 นั่นเองครับทุกคนซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแบตเตอรี่เนี่ยเพียงแค่ 4,200 เนี่ยจะไหวหรือเปล่านะฮะคือพูดง่ายๆว่าเขามาพร้อมกับ Dimensity 920 นะฮะบอกได้ว่าตัวนี้ฮะไม่ได้กินแบตเยอะเนาะแล้วก็การใช้งานเนี่ยจากที่ผมลองเล่นเกมไปนะฮะมันจะมีความร้อนเนี่ยไม่ได้เยอะเหมือนกับพวกSnapdragon 888 พวกท็อปอะไรแบบนี้นะฮะคือพูดง่ายๆว่าเราสามารถเล่นเกมได้ทั้งวันเลยฮะแล้วก็ในส่วนของ กล้องครับมาดูที่ไฮไลท์ของเขาเลยดีกว่าฮะแต่ก่อนจะมากล้องหน้าผมไปกล้องหลังก่อนไฮไลท์ผมไว้ดูทีหลังอะให้ทุกคนได้ตื่นเต้นกัน <laughs> โอเคครับมาดูที่กล้องหลังกันก่อนครับกล้องหลังเนี่ยจะให้มาทั้งหมด3ตัวนั่นเองครับก็จะมีทั้งหมด3ระยะนั่นเองฮะสำหรับเลนส์ wide หรือว่าเลนส์หลักนะฮะจะมีความละเอียดอยู่ที่64ล้านพิกเซลครับ f 1.9 นั่นเองฮะในส่วนของกล้องนะฮะเลนส์ Ultra Wide เนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่8ล้านพิกเซลครับ f 2.2 ฮะความกว้างของเลนส์ฮะจะอยู่ที่120องศาครับ เลนส์ที่เล็กที่สุดนะฮะนั่นก็คือเป็นเลนส์ macro นั่นเองฮะจะมีความละเอียดอยู่ที่2ล้านพิกเซลครับในการถ่ายภาพระยะใกล้เนาะแล้วก็ความละเอียดนะฮะจะอยู่ที่2ล้านพิกเซล f 2.4 นั่นเองครับทุกคนซึ่งกล้องรุ่นนี้นะจากที่ผมลองไปทดสอบมาก็ถือว่าถ่ายออกมาได้สวยเลยทีเดียวครับแล้วก็ในส่วนของกล้องหน้าครับที่เป็นไฮไลท์เลยที่ผมบอกว่าเหมาะกับสายเซลฟี่นี่ยังไงนะฮะคือกล้องหน้าฮะเขาให้มาทั้งหมดถึง2ตัวเลยให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบใกล้ๆอย่างนี้เลยนี่ ซึ่งจะมีเลนส์หลักนะความละเอียดอยู่ที่50ล้านพิกเซลครับทุกคนแล้วก็จะมีเลนส์กล้อง Ultra Wide นะฮะอยู่ที่8ล้านพิกเซลนั่นเองครับซึ่งทั้ง2กล้องครับจะมี Eye Auto Focus มาให้นะฮะในส่วนของกล้องหน้ากล้องหลังก็จะมีให้เหมือนกันนะฮะแต่กล้องหน้านี่แหละให้มาทั้ง2ตัวเลยเป็นอะไรที่ผมว่าเฮ้ยมันดีนะมันโอเคนะเวลาเราเซลฟี่เราถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ยมันจะโฟกัสใบหน้าของเราเวลาเราถ่ายภาพในส่วนของการใช้ภาพ portrait การละลายฉากหลังอะไรพวกนี้มันทำได้ดีเลยทีเดียวครับทำได้ดียังไงนะผมว่าเราไปดูในส่วนของการถ่ายรูปแบบจริงๆจังๆกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นครับทุกคนเรามาดูกันในส่วนของกล้องหน้ากันก่อนนะฮะสำหรับกล้องหน้าเนี่ยบอกได้เลยครับว่าเขาให้มาถึง2เลนส์เลยทีเดียวครับจะมีเลนส์ wide แล้วก็เลนส์ ultra wide นั่นเองครับซึ่งเป็นรุ่นแรกฮะที่ให้มา2กล้องและมี Eye Auto Focus มาให้ด้วยครับซึ่ง screen tone ที่ได้ฮะฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าอย่างนี้เลยฮะเดี๋ยวผมจะวนให้กับทุกคนได้ดูกันนะฮะในส่วนของ screen tone การโฟกัสใบหน้าต่อให้เราย้อนแสงยังไงนะฮะหน้าของเราก็จะไม่มืดนั่นเองฮะแล้วก็ ในส่วนของโหมดที่ค่อยมาฮะมาดูกันเลยฮะ ปุ๊บในโหมดกลางคืนครับเราสามารถจะเปิด HDR ให้กับคนได้นะฮะแล้วก็เราสามารถที่จะใช้ในส่วนของความ beauty นะฮะเลือกได้นะว่าจะแต่งหน้ายังไงนะฮะสามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะฮะในโหมดกลางคืนเนาะแล้วก็เราสามารถเลือกเลนส์ได้นะฮะและหลังจากนั้นเนี่ยมาดูในส่วนของภาพถ่ายบุคคลกันต่อฮะสำหรับภาพถ่ายบุคคลครับตรงนี้แหละเป็นไฮไลท์เลยฮะสำหรับของ vivo เลยทีเดียวนะในการถ่ายรูปเนี่ยเพราะเขามีโหมดให้เราเล่นเยอะมากฟิลเตอร์เยอะมากแทบจะไม่ต้องโหลดเพิ่มเลยทีเดียวครับแล้วก็ในส่วนของฟิลเตอร์ที่ให้มาจะมีเป็นคลาสสิกเงา ฟิลเตอร์นะฮะก็จะประมาณนี้เลย ผมจะใช้เป็นสดๆอย่างนี้ไปก่อนนะทุกคนและหลังจากนั้นฮะในส่วนของการปรับเลนส์ฮะตรงนี้คือเลนส์ Ultra Wide นั่นเองฮะทุกคนลองดูสิมันเป็นอะไรที่ work มากถ้าสมมติเรามาเที่ยวใช่ไหมทุกคนและแบบเฮ้ยใบหน้าของเรายังมีความ อะไรมีความ beauty แต่ฉากหลังไม่ได้เวอร์ไม่ได้มืดนะฮะแล้วก็หน้าของเราเนี่ยไม่ได้เหมือนกับหุ่นขี้ผึ้งจนเกินไปนั่นเองฮะตรงนี้เราสามารถเปิด HDR ให้กับฉากหลังเปิด HDR ให้กับตัวของเราได้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองถ่ายแบบย้อนแสงแบบนี้ดูนะทุกคนปึ๊บ1 2 3ปึ๊บมาดูกันครับว่าสีที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงฮะ1 2 3ทุกคนลองดูสิหน้าผมไม่มืดนะทุกคน แล้วคือหน้าก็มีความ beauty ให้ด้วยฮะแล้วก็ฉากหลังดูสิสีอะไรต่างๆฮะสโทนสีอะไรต่างๆเก็บให้มีความสดนั่นเองนะฮะทุกคนโอเคครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ฮะเราสามารถที่จะปรับความงามใบหน้าของเราปรับ beauty ได้หมดเลยนะฮะคือพูดง่ายๆว่าตื่นขึ้นมานะสวยเลยโดยที่ไม่ต้องแต่งหน้านั่นเองนะเพราะมือถือสมัยนี้ทำได้หมดแล้วทุกคนแล้วก็ในส่วนของท่าทางครับตรงนี้ถ้าเราไม่รู้ว่าไปร้านคาเฟ่ไม่รู้จะทำท่าไหนใช้ท่าไหนดีนะฮะเราสามารถจะเลือกได้ตรงนี้เลยฮะเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นส่วนในส่วนของหมวดผู้ชายนะทุกคนเอ้ยแบบเขินๆหน่อยนะเอ้ยไม่เอาแบบเท่ๆหน่อยทุกคนนี่เนาะก็ให้มือเราอยู่ในกรอบอย่างเงี้ย แล้วก็เลือกได้เลยฮะว่าจะเอาท่าแบบไหนเก๊กแบบไหนก็ว่ากันไปแหละทุกคน โอเคครับ เรากลับมาดูในส่วนของโหมดภาพถ่ายกันต่อครับในส่วนของโหมดภาพถ่ายเนี่ยก็เหมือนเดิมฮะเราสามารถเลือกเลนส์เลือกอะไรได้เนาะปรับ HD HDR ได้นะฮะแล้วก็ฟิลเตอร์ก็ยังมีมาให้เราใช้อยู่นะฮะในโหมดทั่วไปเนาะแล้วก็ในส่วนของวิดีโอครับวิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายได้เนี่ยถึง 4K 30 เฟรมเลยฮะเราสามารถถ่ายได้ตรงนี้ฮะอันนี้คือสูงสุดนะ 4K 30 เฟรมหรือใครอยากจะใช้ 60 เฟรมเนี่ยก็ต้องปรับมาที่ 1080p 60 เฟรมนะทุกคนนี่เนาะก็จะประมาณนี้เนาะขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆนั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ฮะฟิลเตอร์เนี่ยเราสามารถเลือกใช้ได้แม้กระทั่งตอนเราถ่ายวิดีโอนั่นเองนะฮะสไตล์เอ่ย ฟิลเตอร์เอยเนี่ยเลือกใช้ได้เลยครับแล้วก็ในส่วนของการปรับ beauty ครับเดี๋ยวเราจะปรับ beauty ในส่วนของโหมดวิดีโอดูฮะทุกคนเห็นยังฮะหน้าเรายังใส แล้วฉากหลังยังสวยถ่ายวิดีโอลง TikTok ไม่ต้องแต่งเพิ่ม work มากครับ แล้วก็มาดูในส่วนของโหมดเพิ่มเติมกันต่อครับทุกคนสำหรับโหมดเพิ่มเติมนะฮะความละเอียดสูงเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะปรับมาเป็นโหมดของการถ่ายความละเอียดสูงไปเลยนะฮะก็คือ 50 ล้านพิกเซลในส่วนของกล้องหน้านั่นเองครับนี่ก็จะประมาณนี้เนาะ skin tone ที่ได้สีที่ได้นะฮะกล้องหน้าประมาณนี้เลยโอเคครับเราไปดูในส่วนของกล้องหลังกันต่อครับทุกคนปุ๊บกลับไปกล้องหลังนะฮะนี่ตอนนี้ผมอยู่ริมทะเลอยู่นะทุกคนกล้องหลังนะฮะสามารถจะปรับได้ทั้งหมดเนี่ย3ระยะเลยฮะนั่นก็คือในส่วนของเลนส์หลักนะฮะจะอยู่รุ่นประมาณนี้นะทุกคนเลนส์หลักเนี่ยความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่64 ล้านพิกเซลครับแล้วก็ในส่วนของเลนส์ ultra wide ครับโอ้โหดูความกว้างของเลนส์นะทุกคนนี่เนาะ จะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลครับแล้วก็เลนส์ macro นะ super macro เนาะก็ใช้อย่างนี้นะในการถ่ายภาพระยะใกล้ครับถ่ายยิ่งใกล้ยิ่งสวยยิ่งใกล้ยิ่งสวยประมาณนี้ฮะทุกคนพอออกมาไกลๆสักหน่อยมันก็จะถ่ายไม่ค่อยชัดนะทุกคนต้องเข้าใกล้ๆนะฮะประมาณนี้เนาะแล้วก็เราสามารถเลือกถ่ายใช้เป็นฟิลเตอร์ได้นะฮะในส่วนของการถ่ายภาพกลางคืนถ่ายภาพบุคคลเนี่ยก็เหมือนกันเลยฮะสามารถจะถ่ายเป็นในส่วนของภาพ portrait อะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยฮะกับกล้องหน้านะฮะอันนี้คือไม่ต้องอธิบายเพิ่มนะฮะรู้ๆกันอยู่ให้ทุกคนได้เห็นในส่วนของ skin tone ที่ได้ดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงนี่ มาดูในส่วนของโหมดวิดีโอครับในส่วนของโหมดวิดีโอเนี่ยกล้องหลังก็สามารถจะปรับได้ทั้งหมดเนี่ย3เลนส์เหมือนกันฮะสามารถจะเพิ่มในส่วนของฟิลเตอร์นะฮะแล้วก็การแต่งหน้านะความ beauty ได้เดี๋ยวผมจะลองดูนะอันนี้คือโหมด ธรรมดาในการถ่ายนะฮะ เพื่อนๆลองดูเนาะการกันสั่นก็จะประมาณนี้ฮะแต่ถ้าผมเปิดเป็นการกันสั่นพิเศษฮะปึ๊บ เพื่อนๆลองดูนะปึ๊บนี่ผมเดินอยู่นะทุกคน ทุกคนลองดูดิมันนิ่งมากทุกคน แล้วก็ดูสีท้องฟ้าคือสดมากอ่ะทุกคนประมาณนี้เลยทุกคนเห็นเป็นยังไงก็เป็นประมาณนี้เลยฮะ อันนี้คือสดๆรีวิวกันสดๆเลยฮะ <laughs> โอเคครับมาดูในส่วนของโหมดเพิ่มเติมครับโหมดเพิ่มเติมที่ผมชอบมากๆนะฮะสำหรับมือถือของ vivo เลยก็คือ นี่ฮะโหมดกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกันนั่นเองฮะเหมาะสำหรับใครที่เป็นสายคอนเทนต์นั่นเองฮะเดินริมทะเลแบบนี้นะฮะสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมนะฮะก็เดินอยู่ริมทะเลนั่นเองก็ว่ากันไปเนาะนี่ผมก็อยู่ริมทะเลใครที่เป็นสายคอนเทนต์ไปเที่ยวนะฮะคนอื่นก็จะเห็นฉากหลังของเราเราอยู่ด้านหลังก็เห็นด้วยอย่างนี้นะฮะอันนี้ที่คนเห็นภาพมันย้อยๆบ้างช้าๆบ้างนะก็คือพูดง่ายๆผมอยู่กลางแดดเนาะแล้วมันก็ร้อนด้วยนะเครื่องมีอาการร้อนแล้วตอนนี้นะเพราะว่าโดนแดดนั่นเองเนี่ยแล้วก็ผมก็ร้อนด้วยนะโอเคครับสำหรับการรีวิวกล้องนะฮะก็จะประมาณนี้เลยครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับกล้องถ่ายรูปที่เราได้ไปถ่ายรูปกันมาก็ถือว่าถ่ายออกมาได้สวยเลยทีเดียวครับในส่วนของการเล่นโซเชียลครับเป็นยังไงบ้างลำโพงดังดีไหมนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดครับทุกคนดูนะฮะโอ้เลื่อนก่อนเลื่อนก่อนเลื่อนก่อน
เป็นไงบ้างเป็นจังไดนางหัวใจของอายยังสมสาร
โอ้ยดังดีฮะลำโพงดังดีเลยโอ้นี่ก็งานดีเลยฮะ <laughs> ปัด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 ด้วยก่อน นี่ฮะการเล่นโซเชียลนะก็ลื่นๆเลยฮะนี่ปึ๊บปึ๊บแบบรัวๆได้เลยฮะนี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ในส่วนของการเล่นเกมครับนี่ผมลองเอาไป test มาทั้ง3เกมเลยครับทุกคน ROV PUBG Free Fire เป็นยังไงบ้างนะฮะสามารถที่ ROV นะสามารถปรับได้สูงนะฮะแต่ว่าในส่วนของภาพ HDR นะฮะก็สามารถที่จะปรับได้สูงสุดแต่ว่าในส่วนของการปรับนะความคมชัดเนี่ยไม่สามารถปรับได้สูงสุดไปสูงมากนะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ปรับไม่สุดนั่นเองนะทุกคนแล้วก็ในส่วนการใช้งานอื่นๆเนี่ยก็สามารถปรับในการใช้งานได้สบายฮะ PUBG ครับสามารถเล่นได้ครับแต่ก็ไม่ถึงกับว่า เล่นได้แบบ ปรับได้สุดอะไรประมาณนี้เนาะแต่ก็เล่นได้สบายครับแล้วก็ในส่วนของ Free Fire เนี่ยอันนี้ก็ปรับได้สูงนะฮะกราฟิกสวยนะฮะหน้าจอเนี่ยแสดงผลออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้เลยจ้า เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับ Vivo V23 เครื่องนี้ครับสำหรับผมนะฮะเป็นมือถือรุ่นหนึ่งเลยครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการดีไซน์ของเขาครับสเปคการใช้งานต่างๆครับถือว่าตอบโจทย์ยุคนี้เลยทีเดียวฮะสำหรับใครที่ชอบเซลฟี่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็อาจจะถูกใจใครหลายๆคนนะฮะแต่เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างลองคอมเมนต์มาบอกผมได้นะฮะที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำเลยตรงไปที่ J9 ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9Phone Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์และก็ Vivo V23 ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
J9 เรารับประกัน
เฮ้ยรับประกัน
5ปีมีเครื่องสำรองให้
5 ปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย